สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด นี่แหละ นายกขวัญใจประชาชนทั้งประเทศ ปรากฏการณ์ไทยรักไทย ชนะเลือกตั้งเด็ดขาด ทักษิณตั้งรัฐบาลพรรคเดียว หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 ประชาธิปไตยของไทยผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาอย่างตลอดต่อเนื่อง ทั้งห้วงเวลาที่ประชาชนได้ใช้สิทธิ์กำหนดอนาคตของตัวเองผ่านการเลือกตั้ง ห้วงเวลาที่ถูกยึดอำนาจอย่างการรัฐประหาร และมีการเปลี่ยนรัฐธรรมนูญมากกว่า 10 ครั้งต่อฉบับ และห้วงเวลาที่ภาคประชาชนต่อสู้และชุมนุมทางการเมือง เช่น 14 ตุลาคม ปี 2516 6 ตุลาคม ปี 2519 พฤษภาธมิฬ และช่วงเวลาที่สำคัญ ที่เป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตความขัดแย้งต่อเนื่องเกือบ 20 ปี คือการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตร กลุ่มคนเสื้อแดง กลุ่มกปปส.รวมไปถึงกลุ่มราษฎรในปัจจุบันเป็นต้น หากย้อนไปเมื่อประมาณ 16 ปีที่แล้วในวันนี้ คืออีกวันหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ทางการเมืองครั้งสำคัญของประเทศไทย เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี 2548 มีการเลือกตั้งทั่วไปครั้งที่ 21 ถือเป็นการลงสนามครั้งที่ 2 ของพรรคไทยรักไทย หลังบริหารประเทศเป็นรัฐบาลครบวาระ 4 ปีครั้งแรก หลังชนะการเลือกตั้งครั้งที่ 20 เมื่อ 6 มกราคม ปี 2544 ด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 248 ที่นั่ง จาก 500 ที่นั่งโดยผลการเลือกตั้ง 6 กุมภาพันธ์ ปี 2548 พรรคไทยรักไทยได้รับการเลือกตั้งเป็นเสียงข้างมากในสภา ด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร 377 ที่นั่ง จากทั้งหมด 500 ที่นั่ง เกินกึ่งหนึ่งคือ 250 ที่นั่ง คิดเป็นคะแนนเสียงกว่า 18,993,073 คะแนน ส่งผลให้สามารถตั้งรัฐบาลพรรคเดียวสำเร็จ เอาชนะคู่แข่งสำคัญ อย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ได้จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพียง 96 ที่นั่ง 7,210,742 คะแนน และนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ที่มีพรรคการเมืองชนะการเลือกตั้ง อย่างถล่มทลายขนาดนี้ พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตถึงการชนะการเลือกตั้งดังกล่าวของไทยรักไทย ระบุว่าความน่าสนใจของการเลือกตั้งครั้งนั้นยังมีหลายมิติอาทิ การได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง2ครั้งติดต่อกัน และเสถียรภาพทางการเมืองที่เกิดขึ้น แต่ถึงกระนั้น ทักษิณ ชินวัตรก็ไม่สามารถรักษาชัยชนะในครั้งที่2นี้ไว้ได้จนครบวาระอย่างที่วาดหวังไว้ได้ และถึงแม้ว่าพรรคไทยรักไทยจะมีเสถียรภาพทางการเมือง จนฝ่ายค้านไม่สามารถยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีได้ตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2540 มาตรา 185 เขากลับพบกับแรงต้านในสภา และการชุมนุมนอกสภาจากกรณีที่บริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ขายหุ้นให้กองทุนเทมาเซกของรัฐบาลสิงคโปร์เป็นเงิน 73,300 ล้านบาท ในเดือนมกราคมปี 2559 ส่งผลให้รัฐบาลพรรคเดียวนี้บริหารประเทศได้เพียง 11 เดือน และตัดสินใจยุบสภาในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2549 จนมีการเลือกตั้งครั้งถัดไปเมื่อวันที่ 2 เมษายน ปี 2549 ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้มีการบอยคอตการเลือกตั้งจากฝ่ายค้าน มีการชุมนุมต่อต้านจากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ซึ่งหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้น ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ และทำให้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งในวันที่ 15 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2549 แต่สุดท้ายทุกอย่างก็หยุดลง เมื่อมีการรัฐประหาร 19 กันยายน ปี 2549 และนำไปสู่การยุบพรรคไทยรักไทย และตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา 5 ปี โดยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2550 ถือเป็นการปิดตำนานพรรคการเมืองแรกที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกพรรคมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 14 ล้านคนได้ในที่สุด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น จากความคิดประชาชนคนหนึ่ง ทำไมทักษิณอยู่ไทยไม่ได้ เพราะทักษิณเห็นใจคนชั้นล่าง ทำให้เจ้าสัวไม่พอใจ ที่ต้องเสียเงินค่าจ้างเพิ่ม เรื่องหวยอีก เจ้ามือขาดผลประโยชน์มหาศาลประเทศไทย มันไม่ใช่ของคนไทยแล้ว แต่มันเป็นของบรรดาเจ้าสัว ประเทศเราเขาห้ามเจริญครับ ยิ่งเจริญมากก็ยิ่งจะรู้ทันมาก เขาชอบให้เราอยู่อย่างโง่ๆ ยุคทักษิณเฟื่องฟูมาก มีเงินเหลือกินเหลือใช้อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากซื้ออะไรก็ซื้อ มายุคนี้ตังซื้อมาม่ายังต้องพลิกหากันทั้งบ้าน ทุกวันนี้ท่านทักษิณก็ยังเป็นนายกในดวงใจนะคะ ตอนนี้คนไทยบางคนส่วนมากก็อยากให้ทักษิณกลับมาเป็นนายกนะครับ ตอนนั้นประเทศดีมาก มีแต่เจริญเจริญ หลายคนลืมตาอ้าปากได้ในยุคทักษิณแต่หลังจากนั้นก็ไม่เคยเห็นใครมีผลงานเด่นๆเลย ปัจจุบันแทบจะเป็นยุคลิ้นจุกปากแล้ว เป็นรัฐบาลที่ทำให้เห็นว่านักการเมืองตั้งใจทำงาน ขยันมีความรู้ความสามารถ สามารถผลักดันนโยบายต่างๆที่หาเสียงไว้ได้จริงๆ เป็นยุคที่ประชาชนตระหนักว่าควรเลือกพรรคการเมืองตามนโยบายที่หาเสียง ไม่ใช่เหมือนในอดีตที่พูดอะไรก็ทำไม่ได้ แต่การรัฐประหารทำให้การเมืองไทยถอยหลังกว่า 40 ปี ยุคนี้ห้ามพัฒนา ยุคนี้ห้ามเก่งกว่า ยุคนี้ข้าราชการห้ามทำงานเยอะ แต่ได้เงินเดือนเต็มๆ ยุคนี้คนแก่ห้ามรับสองทาง แต่รัฐมนตรีรับกี่ทางก็ได้ ยุคนี้รัฐบาลสวลางานได้200 กว่าวัน นายกคนเดียวที่พาประเทศชาติเจริญเพิ่มเติมตามความเข้าใจของผมต่อท่านนายกทักษิณ ท่านมีนโยบายบริหารประเทศด้วยการยกระดับคนรากหญ้าให้มีเงินมีทอง จับจ่ายใช้สอยได้ เงินก็จะหมุนเวียนในประเทศได้อย่างคล่องตัว เพราะคนจนจะหมดประเทศของจริงมองไปทางไหนก็มีแต่คนรวย เมื่อคนในประเทศมีกำลังซื้อ เศรษฐกิจก็จะดีตามมา งานนี้มีหน้าหงายประชาชนจวกยับเจ๊ปองปมลั่นกลางจอไทยไม่มีรัฐประหาร อย่าโยงพม่าปฏิวัติ งัดจำนำข้าวมาโต้ เจ๊ปองลั่นกลางจอไทยไม่มีรัฐประหารอย่าโยงพม่าคนละบริบท แต่ขุดยิ่งลักษณ์ปมจำนำข้าว บอกภาษีเราทั้งนั้น แก้ต่างปฏิวัติปี 57 ไม่ใช่การสืบทอดอำนาจ โดยเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 2564 มีรายงานว่าในโลกออนไลน์ ได้มีการแชร์คลิป ซึ่งเป็นช่วงหนึ่งของรายการเที่ยงตรงของ Top News โดยนางสาวอัญชลีไพรีรักษ์ และนายวิทเยน มุตตามระ เป็นพิธีกรข่าว ได้รายงานข่าวเกี่ยวกับการรัฐประหารพม่าที่มีพลเอกอาวุโสมินอ่องลาย ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของพม่าเป็นผู้ก่อการ และมีหลายฝ่ายออกมาแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับการรัฐประหารในครั้งนี้ โดยได้ยกเรื่องการรัฐประหารประเทศไทย ปีพ.ศ. 2557 มาพูดถึงเชื่อมโยงกับเหตุการณ์การรัฐประหารของพม่า โดยนางสาวอัญชลีได้เปิดเผยตอนหนึ่งได้ระบุว่าบ้านเราไม่มีรัฐประหาร เรามาจากการเลือกตั้ง พลังประชารัฐ ชนะการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเป็นคนละเรื่องกัน อย่าเอารัฐประหารเมียนมามาโยงรัฐประหารไทยพ.ศ. 2557 เพราะตอนนั้นต้องพูดว่ารัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกพี่ชายคืออดีตนายกรัฐมนตรีชักใยโกงข้าว 500,000 กว่าล้านบาทภาษีเราทั้งนั้น รัฐประหารปีพ.ศ. 2557 ไม่ใช่ทหารอยากจะมีอำนาจหรือสืบทอดอำนาจแต่เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาประเทศชาติที่กำลังเข้าสู่ทางตันเป็นเรื่องของนักการเมืองที่ฉวยโอกาสใช้อำนาจเข้ามาแสวงหาทรัพย์สินเงินทองและผลประโยชน์โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นบอกทักษิณกับยิ่งลักษณ์โกงโกงเป็นแสนๆล้านแต่งงตรงตัวเงินโกงจริงๆนะอยู่ไหนทำไมมีเงินเหลือในคลังใช้หนี้แจกประชาชนทำโครงการต่างๆมากมายแต่เงินคลังไม่ติดลบแต่รัฐบาลทหารคนดีบอกไม่โกงสุจริตรักชาติแต่ทำไมเงินในคลังไม่เหลือ ติดหนี้ไปทั่วจนในรอบ100 ปีข้างหน้าจะใช้หมดไหมงงในความทักษิณยิ่งลักษณ์โกงกับงงใจกับความเป็นคนดีไม่โกงของรัฐบาลชุดนี้ ปี 57 ไม่ใช่ทหารเข้ามาเพื่อสืบทอดอำนาจหรอจ๊ะ ไม่ได้ต้องการสืบทอดอำนาจเลยแค่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับพิสดารเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้งเพื่อให้เข้ามามีอำนาจอีกครั้งแค่ตั้งสวมา250 คนเพื่อโหวตเลือกคนของตัวเองเป็นนายก นายกรัฐมนตรีตอนนี้ไม่ได้มาจากทหารเลยใช่ไหมคะไม่ใช่คนเดียวกับที่ทำรัฐประหารเมื่อปี 57 ใช่ไหมไม่ได้สืบทอดอำนาจเลยแหมแหมแหม แหมดูออกนะ ชาตินี้ก็คงงัดเรื่องจำนำข้าวไม่จบจนศาลยกฟ้องกันไปถึงไหนแล้วพูดได้ไหมคะหนูว่าเราเพิ่งผ่านจุดนั้นมานะคะเท่าที่ในสมองจำความได้ถุยสมองสลิ่มรัฐประหารทำชาติชิบหายมากที่สุดประชาชนได้อะไรจากการรัฐประหารไปคิดดูดีๆนะเถียงกับสลิ่มพอมันสู้ไม่ได้ก็งัดไม้ตายเรื่องจำนำข้าวแม้สลิ่มนี่โคตรจะปากดีแล้วพวกที่ไปเป่านกหวีดไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไปปิดล้อมสถานที่ราชการปิดล้อมหน่วยเลือกตั้งสร้างสถานการณ์ให้ทหารออกมาทำรัฐประหารควรเรียกว่าอะไรครับเป่านกหวีดทำให้สมองเสื่อมความรู้เพื่อสุขภาพนะครับแหมนางปองก็ประยุทธ์มารัฐประหารมาจัด250สวให้เลือกมันเป็นนายกประชาชนเลือกมันมีนิดเดียวใช่ไหมสมองมีเซลล์ไหมถามจริงจะพูดอะไรสักเรื่องหากเป็นสื่อหรือในฐานะสื่อน่าจะจับคอนเทนต์ให้ได้ใจความมิใช่โยงมั่วเพื่อดิสเครดิตฝั่งที่ไม่ใช่พวกตัวเองหรือเพียงแค่ เลียเผด็จการแบบไม่ลืมหูลืมตามันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะต่ำตมมากๆให้พูดใหม่แน่ใจหรอคะว่าไทยไม่มีรัฐประหารจริงๆที่ผ่านมาในอดีตเรียกว่าอะไรหรอคะเรียกว่ารักษาผลประโยชน์ร่วมกันหรอคะกลับไปเรียนประวัติศาสตร์ใหม่นะคะก่อนจะเป็นนักข่าวหัดมีจรรยาบรรณแล้วค้นข้อมูลเยอะๆ เอาแค่พื้นฐานเด็กมัธยมต้นก็ได้ค่ะถ้าลึกกว่านั้นสมองอาจจะรับข้อมูลไม่ทันเดี๋ยวหนักกว่าเดิมไปอีก ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี